สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับนี่คือไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในประเทศเวียดนามท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ถือว่าไม้ฮวงหัวลี่นี่แพงที่สุดในประเทศจีนแล้วก็แพงที่สุดในประเทศไทยด้วยตอนนี้ท่านผู้ชมลองดูนะครับเนี่ยคือไม้ที่พร้อมที่จะส่งจีนนะ ก็อันนี้แซกกะพีเมื่อเช้านี้เลยนะครับแซกกะพีเอาเฉพาะแก่นไม้จริงๆท่านผู้ชมลองดูนะนี่แก่นไม้เนี่ย น้ำหนักนี่มหาศาลเลยนะครับผมบอกท่านผู้ชมว่าต้นหนึ่งเนี่ยราคา สองหมื่นถึงสามหมื่น นะฮะที่นี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ นี่คือของจริงทั้งหมดนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมที่ฟังอยู่แล้วแล้วก็คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าเราขาย เก้าพัน อะไรเนี่ยไร้สาระนะฮะผมจะบอกเลยถ้าท่านมาคอมเมนต์ในเพจของผมเนี่ยผมขออนุญาตบล็อกนะฮะเราจะสื่อสารให้เฉพาะคนที่สนใจที่จะปลูกไม้ฮวงหัวลี่เท่านั้น คนที่สนใจที่จะดูคนที่ทำจริงเท่านั้นพยุงเนี่ยมันเป็นไม้ที่แพงที่สุดและแพงที่สุดมานมนานนะฮะตั้งแต่สมัยโบราณมาละจนเดี๋ยวนี้ยังแพงที่สุด